สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube นะครับทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ห่างหายไปหลายวันนะครับไม่ได้ลงคลิปนะครับพอดีมีติดงานนิดนึงนะครับหยุดไป 4-5 วันเลยนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตรถปัจจุบันนะครับว่าเราเหลือรถอะไรบ้างนะครับ รถที่ขายไปนะช่วง 3-4 วันไม่ได้ลงนะครับที่หยุดไปนะครับเราไม่มีคลิปลงก็คือมีตัว Isuzu Dragon Eye นะครับปี 44 คันนั้นก็จบลูกค้าขายเรียบร้อยนะครับแล้วก็มี Ford Ranger นะครับขายไปแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ รถตัว เดี๋ยวผมลืมนะครับโทษทีโทษขออภัยด้วยนะเป็นนิสสันคันสีแดงนะครับนิสสันฟรอนเทีย คันสีแดงคันนั้นก็จบลูกค้าไปเรียบร้อยนะครับผม นะครับ ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับก็พอได้ขายอยู่นะครับช่วงนี้ก็ยังไม่มีรถเข้ามาผมหยุดไปหลายวันนะครับไม่ได้วิ่งซื้อรถเอง ก็เลยเงียบไปหน่อยนะครับ แล้วก็วีโก้ตัว G คันนั้นก็ขายไปแล้วนะครับเป็น สีบอลที่เข้าใหม่นะครับเป็นรถเพื่อนผมนะครับ ก็ ของเรานะครับก็จะเหลือนิดหน่อยนะครับส่วนท่านใดที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับ รออีกนิดนะครับถ้าเป็นต่างจังหวัดนะครับผมกำลังคุยกับกรุงศรีอยู่นะครับเผื่อเขาจะให้หัวเต็นท์เราถ้าเป็นกรุงศรีมันจะจัดได้ค่อนข้างระยะทางไกลนะครับแต่ช่วงนี้ก็จะจัดได้เพียงของเฮงลิสซิ่งนะครับลูกค้าต้องดาวหลัก 6-7 หมื่นขึ้นไปนะครับ แต่ดอกเบี้ยเขาจะสูงนิดนึงนะครับ ก็แต่การงานนะครับเรื่องของ สลิปเงินเดือนต่างๆมันก็จะค่อนข้างง่ายกว่านะครับ ถ้าเป็นบริษัทเฮงลิสซิ่งไฟแนนซ์ท้องถิ่นนะครับแต่ถ้าเป็นธนาคารจะค่อนข้างหลักฐานค่อนข้าง แน่นนะครับอย่างเช่นนะครับถ้าเป็น นะครับพนักงานเงินเดือนต้องมีสลิปเงินเดือนผ่านงานไม่น้อยกว่า1ปีอะไรประมาณพวกนี้นะครับส่วนนะครับอาชีพส่วนตัวก็จะมี หน้าร้านมีทะเบียนพาณิชย์ถ้าเป็นค้าขายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นชาวไร่ชาวสวนก็จะมีสมุดเขียวหรือว่า สมุดธกส.ที่เป็นสมาชิกธกส.นะครับแล้วก็มี ที่นาที่ไร่10ไร่ขึ้นไปนะครับ ในกรณีธนาคารนะครับแต่ว่าเป็นเฮงลิสซิ่งท้องถิ่นนี้ขอให้มี หน้างานนะครับมีรายได้ที่ไปที่มาอย่างชัดเจนนะครับก็สามารถผ่านแล้วนะครับ อีกคันนึงนะผมลืมไปนะว่าขายคันไหนไปเดี๋ยวผมคิดออกเดี๋ยวผมนะครับจะบอกนะครับว่าคันที่ขายไปคืออะไรนะครับผมจำไม่ได้นะครับก็เหลือปัจจุบันวีโก้รุ่น J ปี 2011 นะครับคันนี้เปิดแคปไม่ได้นะครับเป็นเครื่อง 2005 นะครับกระจกมือหมุนมีล้อแต่ง โหลดลงเล่มสีขาวสวยทั้งคันนะฮะคันนี้อยู่ที่ 249,000 ปัจจุบันนี้เป็นราคาเงินสดอยู่นะครับ ถ้าเป็นจัดไฟแนนซ์เฮงลิสซิ่งพวกนี้นะครับก็บวกขึ้นไปอีก 20,000 นะครับก็จะใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณนะครับ 5-6 หมื่น นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นรุ่น E นะครับปี 2007 อินเตอร์คันนี้ก็ 269,000 นะครับ รถสวยๆพร้อมใช้นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มิลาดนะฮะมิลาดจริงๆก็ ถ้าได้ราคาเขาขายนะครับปัจจุบันก็ให้แฟนใช้อยู่ร้อยรับลูกนะครับคันนี้ก็ปี 2014 นะครับเกียร์ออโต้ 210,000 200,000 บาทนะครับถ้วนเป็นราคาเงินสดนะครับ นิสสันนาวาร่าปีนะครับ2014 นะครับ 2005 นะครับเรื่องรุ่น 2005 รุ่นนี้เปิดแคปได้นะครับก็อยู่ที่ราคา 259,000 สีสวยนะครับพร้อมใช้งานเช่นกันนะครับ แล้วก็วีโก้ปี 2007 รุ่น G นะครับก็คือรุ่นท็อป 2.5G เป็นกระจกไฟฟ้า ความพิเศษแตกต่างจากรุ่น E ก็คือนะครับมี Airbag ABS นะครับแล้ว Airbag ก็คือถุงลมนิรภัยนะครับ ABS ก็คือระบบเบรก ABS นะครับแล้วก็ กุญแจรีโมทที่เป็นของแท้นะครับตรงรุ่นมีชิปนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ราคา 269,000 เช่นกันนะครับต่อรองกันมาได้นะครับขายได้ก็ขายนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ไททัน 4 Wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็ยังปรับสภาพไปเรื่อยๆนะครับก็จริงๆมัน ก็น่าเกือบจะพร้อมขายเกือบ 100% นะฮะนี่ก็ใช้ช่วงงานบุญเมื่อกี้ก็เอาไปใช้งานไปบรรทุกของวิ่งอะไรช่วยงานต่างๆนะครับขัดสีแล้วสีสันสวยงามแต่มันก็มีพวกลักยิ้มพวกนี้นะครับ แต่สีนี้คือสีเดิมโรงงานนะครับ เคยเก็บชิ้นนี้เคยเก็บแล้วนะครับ จะมีริ้วรอยหน่อยนะครับก็เก็บเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับล้อก็เป็น นะครับพร้อมลุยพร้อมใช้งานอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ยางก็ปีที่แล้วนะครับ มีบันไดข้างออฟโรด มีกันชนท้ายออฟโรดนะครับ ริ้วรอยก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าสภาพนี้นะครับก่อนเก็บงานก็อยู่ที่ราคา 269,000 แต่ถ้าเก็บเสร็จนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 279,000 นะเก็บเสร็จก็ไม่ได้ถือว่าเก็บทั้งคันนะครับ เก็บเป็นบางจุดเฉยๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้คือ269นะครับ ช่วงลงช่วงล่างดีหมด 4 wheel ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ ใช้ได้ดีไม่มีปัญหานะครับก็ทำไปเรื่อยเพราะว่าคันนี้นะครับน่าจะได้ใช้บ่อยนะครับ ทั้งเรื่องของการเดินทางไปซื้อขายรถไปส่งรถนะครับ แล้วก็ไปไร่ไปสวนนะครับก็จะใช้คันนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันเข้าง่ายออกง่ายนะครับเดินทางสะดวกสบายไททันก็วิ่งดีเครื่องเงียบนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีนะครับ ส่วนเข้าไร่เข้าสวนสบายใจได้เพราะมันมี 4 wheel นะครับแล้วก็ นะครับ ชุดล้อยางต่างๆนะครับพร้อมๆเลยนะครับก็นี่ก็ ใส่เครื่องเล่นใหม่นะครับ ทำความสะอาดไปเรื่อยสนใจก็สอบถามมาได้นะครับนี่รถมือเดียวนะครับถุงพวกนี้ยังอยู่นะครับยังอยู่เบาะก็เป็นเบาะเดิมอยู่นะครับ นะครับ พาชมนะฮะจะมีริ้วรอยพวกนี้แหละครับลักยิ้มนิดๆหน่อยๆนะครับแต่สีเงานะครับดูเงาสีนะครับเพราะมันเป็นสีเดิมโรงงานนะครับนี่คือสีเดิมโรงงานชิ้นนี้เก็บนะครับ กระบะท้ายข้างซ้ายขวาเก็บนะครับแต่พวกนี้คือสีเดิมโรงงานสีเดิมโรงงานนี่คือเดิมโรงงานแต่ก็จะมีแลกเกอร์ซีดนะฮะ นี่คือบางๆนะครับ แต่รถแต่ละรุ่นความหนาความบางไม่เท่ากันนะครับ มีห้องเครื่องคือเราล้างแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ล้างดีเท่าไหร่ล้างแล้วก็ไปใช้งานเพิ่งเอากลับมานะครับ นี่นะครับน็อตพวกนี้ไม่มีขยับคานหน้าเดิมๆ คันนี้ไม่มีชนนะครับไม่มีชนไม่มีแตะเลยนะครับเดิมๆบางๆนะครับ เดิมๆหมดเลยนะ ตัวนี้ก็มีอินเตอร์นะนี่คือท่ออินเตอร์ของเขานะครับ พาชมรอบคันนะครับเหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมไปเก็บ นะครับ คันนี้ 269,000 นะครับปี 2005 นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับนี่ ทุกอย่างต่างๆนะครับบอกรายละเอียดสติกเกอร์พวกนี้ยังอยู่นะครับความเดิมนะครับ พวกนี้ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ เดิมๆไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับไม่มีคว่ำแน่นอนนะครับรับประกันได้เลย นะครับ เอาไปใช้จบๆนะครับ ราคานี้นะครับผมว่าคุ้มนะครับ พวกยางอะไรยังเป็นยางเดิมนะครับ ยางไหลไม่เคยแกะมาใส่เลยนะครับดอกยางเส้นยังอยู่นะครับนี่ให้ดูใต้ท้องยังแดงๆนะครับ เดิมๆหมดนะครับไม่ได้มีการตกแต่งเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เรื่องอะไรนะครับ เดิมๆนะครับ ฝาท้ายก็จะมีขูดขีดนิดหน่อยนะครับกันชนตอนน้ำตั้งสูงนะครับมันโดนเบียดเวลาเปิดออกนะครับ ก็จะมีนิดหน่อย นะครับ คันนี้ 269,000 นะครับ เหลือแค่นี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะมี D4D Auto 4 นะครับ จะเก็บงานสีเสร็จนะครับก็จะมีคันนั้นนะครับ ที่ผมนึกไม่ออกว่าขายคันไหนไปนะครับ มันมี D-Max ขายไป Isuzu Dragon Eye ขายไป แล้วก็ Ford ขายไปนะครับ D-Max ผมไม่ได้ลงเลยนะครับมันเป็น common rail ปี 2005 นะครับ มันเป็นรถมือเดียวป้ายแดงแต่ว่ารถมันเป็น common rail ตัวแรกนะครับเครื่องจะไอหน่อยนะครับก็ ปัญหาก็จะจุกจิกนิดนึงก็เลยนะฮะขายลูกขายพ่อค้าไปนะฮะตัดพ่อค้าไปเขาไปขายต่อบางคนก็เล่นกันอยู่นะครับถ้าเข้าใจมันดูแลรักษามันเป็นก็โอเคนะครับ ก็เหลือประมาณนี้แหละนะครับพรุ่งนี้ก็D4D Sport Cruiser 4 ประตู 4นะครับเก็บงานสีเสร็จก็มาเก็บล้างทำความสะอาดรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ รอชมได้เลยนะครับท่านที่เคยถามมาก็ เตรียมตัวนะครับรอดูได้เลยนะครับ เหลือแค่นี้นะครับหารถไม่ได้แล้วก็หยุดไป 4-5 วันเลยนะครับ สนใจคันไหนสอบถามมาได้นะครับ โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0982744279 นะครับ ID Line 0944754441 นะฮะส่วนท่านใดอยากดูรถตัวจริงโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดหน้าติดจองหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีติดนักไม่มีติดจองก็มาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ